Altis หนึ่งจุดแปด sport สีดำสวยๆ ฉ่ำๆ แบบนี้เลยครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์น้อยๆ เลย เก้าหมื่น กิโลนะครับ สีดำฉ่ำๆ รอบคันเลย ออปชั่นจัดเต็มมาให้แบบครบนะ เป็น หนึ่งจุดแปด sport เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้ครบนะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลวดลายนี้ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ย สีดำเงาทั้งหมดนะครับ คันนี้ ทะเบียนสวยอยู่นะ สองขอไข่ชอชิง เจ็ดห้าศูนย์เจ็ด รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมมารีวิว โดยทั้งหมดรอบๆคันให้ดู เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันก่อนนะครับ คันนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับ เป็นกุญแจ keyless master พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ดิสหน้าดิสหลังนะครับ ไฟท้ายหลังเนี่ยลวดลายสวยๆแบบนี้เลยเป็น แอล อี ดี นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะ หน้าจอพร้อมกล้องถอย มีมาให้ครบเลยแบบจัดเต็มนะครับ สีเต็มร้อยเลยนะครับ คันนี้สีดำ เป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานเข้าศูนย์ทุกระยะทางนะครับ เช็คประวัติศูนย์ได้เลย เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลนะครับ คันนี้ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น นิดๆนะครับ หนึ่งหมื่น นิดๆ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปได้นะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แจ้งได้ ส่งทั่วไทยนะ คิดค่าส่งตามจริงนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องดูโครงสร้างทั้งหมดกันนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า พร้อมพ่วงมาด้วยเกียร์ซูเปอร์ ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะครับ สวยๆนะ หน้าเดิมหลังเดิมเลยนะครับ น็อตไม่ขยับทั้งคันนะ ฝากระโปรงหน้ายังเดิมนะ ไม่มีทำสีไม่มีสีแทกนะครับ ตัวนี้ด้านๆนะ สวยๆเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับนะครับ ซอกเดิมมุมเดิมคานเดิมทั้งหมดนะ นี่ สัญลักษณ์ยังอยู่ครบนะ หนึ่ง อาร์ เนี่ยครับ นี่ชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ คานเดิมนะ ซอกเดิมมุมเดิม ตัวถังที่พักหม้อน้ำยังใสอยู่นะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโล เช็คศูนย์โตต้าได้เลยครับ เข้าศูนย์ทุกระยะทาง รถใช้มือเดียวป้ายแดงเลยนะ รถปลดประจำการจากหน่วยงานมานะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สามารถดูรถจริงทดลองขับได้ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ มาได้นะ ล้อแม็กสวยๆนะ ทั้ง สี่ วงเลยนะครับ เป็นขอบ สิบแปด นะ เฉพาะรุ่น หนึ่งจุดแปด sport นะครับ บี เอส เอ็ม มีมาให้ด้วยนะครับ เตือนมุมอับสายตานะ ที่กระจกหน้าซ้ายขวา ตัวนี้ช่วยเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แผงประตูข้างใหม่ๆนะ พร้อมมาด้วยสี piano black สีดำนะ แบบนี้เลยนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะ กระจกมองข้าง แล้วก็ตัวนี้เป็น กระจกไฟฟ้าหมดทั้งสี่บานนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับตัวนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้นะจากศูนย์โตโยต้าเลย เบาะไฟฟ้าหน้าขวานะครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะ เกียร์เล่นเกียร์ได้นะครับ เป็นเกียร์ Tiptronic นะ ตัวนี้ เจ็ด speed นะ เป็น Super ซี วี ที อี นะครับ ภายในใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอกล้องถอย แอร์ออโต้มีมาให้ครบ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูภายข้างในอีกทีนะครับ แผงประตูด้านหลังใหม่ๆ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เบาะหลังเนี่ยแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีคนนั่งเลย รถมือเดียวป้ายแดง รถผู้บริหารใช้แอร์หลังมีมาให้นะครับ ตัวนี้ ช่วงล่างใหม่นะ เป็น ที เอ็น จี เอ ดิสหลังนะครับ ล้อแม็กดิสหลังมีมาให้ครบๆจัดเต็มมาให้เลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะ แบบสองจุดนี่ ตัวตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์แบบเรียบแล้วนะครับ จะไม่นูนนะ เฉพาะ ของ โตโยต้าเลยอันนี้ด้านหลังไม่ใหม่นะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับ ยางอะไหล่เนี้ยจะเป็นลายเดียวกันนะ ล้อแม็กลายเดียวกันกับด้านนอกเลย ฝาหลังท้ายเดิมๆนะ กาวเดิมซอกเดิมทั้งหมดนะครับ ท้าพิสูจน์นำคนมาดูรถได้นะ รถเนี่ยครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ เดิมๆซอกเดิมมุมเดิมยางเดิมนี่ กระจกเดิมนะครับโตโยต้านี่ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ น็อตฝากระโปรงหลังไม่ขยับนะครับนี่ ให้ดูกันเลยทั้งซ้ายและขวานะ ฝากระโปรงเดิมๆแบบสีด้านนะครับ อันนี้ สวยฟันนี้ต้องป้ายแดงนะครับ คันนี้ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณหมื่นนิดๆนะครับ เครดิตดีฟรีดาวกันไปได้นะ ผมพาชมรอบคันกันแล้วนะครับ ใครสนใจคลิก ไลน์โทรได้นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง ตามเบอร์ที่ปรากฏที่หน้าจอได้เลยทักมาได้นะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งจัดทั่วไทยนะ วิ่งจัดทั่วไทยเลย ลวดลายสวยๆนะ หุ้มมาด้วยหนังแท้นะครับ เป็นด้ายเทานะนี่อันนี้เงา piano black มาเลยนะครับ ดู โครงสร้างสวยๆทุกอย่างครับ สวยทุกจุดคอนโซลคอนโซลหน้ามันใหม่อะครับ รถใหม่ใช้มือเดียว มือเดียวเลย ครับ ดูแล้วก็สวยมาก ช่วงล่าง ที เอ็น จี เอ ถ้าใครเคยนั่งแล้วจะติดใจครับ นิ่ง นิ่งมากครับ กับพื้นถนนจุดศูนย์ถ่วงต่ำอ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูภายในห้องเครื่องกันดูภายในห้องโดยสารกันครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ขอขยายนิดนึงนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมจากศูนย์เลยนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะ เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลนะครับ โตโยต้าวิ่งได้เป็นล้านโลไม่ต้องกลัวครับ อ่า ตัวนี้แอร์ออโต้นะครับ หน้าจอแบบ touch screen สัมผัสได้เลยนะครับ ตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดู ชัดแจ๋วครับ หน้าจอโดยประมาณน่าจะประมาณ เก้า นิ้วนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดด้วย มีตัว Wireless Charger ด้วยนะครับเนี่ยสามารถชาร์จได้ วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขับรถ ตัวนี้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบนะ เวลาเมื่อย เวลาขับขี่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะครับ กดเบรกโฮใช้งานได้ เป็นเกียร์ Super ซี วี ที นะ ตัวนี้เป็นเจ็ด speed นะครับ ที่ใส่ของ ตัวนี้จะซ่อนมาด้วยที่ชาร์จแบตนะครับ เอาสายเสียบได้ แต่จะมีรูเนี้ยรูเนี้ย เอาสายลอดได้นะ ไม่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 ต้องกลัวว่าฝานี้จะทับนะครับ ออกแบบมาให้แบบกระทัดรัดครับตัวนี้ นี่ครับ เบาะหลังนะ เบาะหลังสวยๆ แอร์หลังมีมาให้ครบด้วยนะ ใครมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ รีบหน่อยนะ สีดำสวยๆแบบนี้มีนะ แต่มีน้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปรุ่นให้เลย หก เก้า ปี เอ็ด เป็น Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด sport นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น ฝาโลนะครับ คันนี้รถปลดประจำการจากหน่วยงานไม่มีชนหน้าหลังเดิมทั้งหมดนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สวยฉ่ำๆแบบนี้มาดูรถจริงคลิกแน่นอน หรือว่าดูในคลิปอยากจะซื้อจัดส่งทั่วไทยนะ คิดค่าส่งตามจริงนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะบ้านเขียว หรือว่าโทรเบอร์เดียวกันเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง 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 เก้า เก้า สาม สอง นะครับ ผมหนึ่งนะ ทักมาได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในคลิปดีๆ คลิปนี้ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ